การเสด็จปั่นจักรยานนำขบวนในกิจกรรมราชภักดิ์ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ยังความปลาบปลื้มยินดีแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยที่มาเฝ้ารับเสด็จและผู้มีโอกาสปั่นตามเสด็จทั้งข้าราชการและคณะผู้สนับสนุนกิจกรรมที่มีนายสุภชัยเจรวนนท์รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นร่วมในขบวนจักรยานแทนคุณแผ่นดินในครั้งนี้ ขณะที่ประชาชนเกือบ สามพัน คนร่วมแข่งขันจักรยานทางไกลระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและถ้วยประธานจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานำเงินจากการสมัครแข่งขันคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปสมทบทุนสร้างอุทยานราชภักดิ์หลายคนรู้สึกดีใจที่ได้มาแสดงออกถึงความจงรักภักดีบางคนมากันเป็นครอบครัวขอมีส่วนร่วมสร้างอุทยานแห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้
ถือว่าเป็นโอกาสดีมากครับที่ได้มีส่วนร่วมได้ ได้ออกกำลังกายได้มาทำบุญ ได้สร้างราชภักดิ์ เนี่ยครั้งนี้ครับ
อยากร่วมกิจกรรมอะค่ะขององค์พาค่ะ เพราะว่า เออปั่นทดแทนแผ่นดินนี่ก็คือไม่ไม่ไม่มีอ่ะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะ เนี่ยก็อยากทดแทนคุณแผ่นดินนะคะ
ความสนุกเร้าใจผ่านบทเพลงของศิลปินชื่อดังเป็นความสุขของผู้ที่สมทบทุนบริจาคเงินสร้างอุทยาน โดยมีนักร้องยอดนิยมทั้งในอดีตและปัจจุบัน เช่นตุ้ยเต๋าและไบรท์เนส ศิลปิน เอ เอฟ มาแสดงอีกด้วย ก่อนจะปิดท้ายด้วยการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด ชุด เฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของพระบรมราชานุสาวรีย์ เจ็ดพระบุรพกษัตริย์แห่งสยาม อุทยานแห่งประวัติศาสตร์ที่ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ และวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอุทยานอย่างเป็นทางการ ประกิจชนะสุมนถ่ายภาพจากเพชรกุลทอง True for You รายงาน